ทุกๆคนคงจะเคย เห็นเคยได้กลิ่นนะครับ เวลาไปเดินแถวแถว ตลาดนัดแถวตามเชียงใหม่หรือตลาดนัดแถวๆทั่วไปในหลายๆที่นะครับ จะมี เนี่ย เฉาก๊วยชากังราวนะครับ ทุกคนเคยเคยได้ยินแต่ชื่อ แต่วันเนี้ย ผมจะปามากอยไอ้ว่าโรงงานอ่ะมัน มีตั้งใดเนี่ยอันเนี้ยปุ๊บเวลาไขมากำแพงเพชรนะเปิ้ลมาซื้อกันเนี่ยเนี่ย เฉาก๊วยชากังราวเนี่ยเป็นโรงงานมานะครับเนาะ เนี่ยดูเปิ้ลมาเหมากันเนี่ย นี่นะครับเปิ้ลมาซื้อกันตอนเนี้ย นะ นี่ อันนี้เป็นโรงงานมันนะครับ ก็ผมปาเตียวพอรอบๆเนาะ <laughs> คือคงจะเข้าไปในโรงงานเปิ้ลบ่ได้อะแต่ว่าคือ อ่าต้นเฉาก๊วยนี่นี่ครับนี่มา อันที่เราเคยกินตึงวันตึงวันนี่นะครับนะมาดูนี่อ่านี่ครับ นี่เลยต้นเฉาก๊วยนี่นะครับ <laughs> อันนี้ก็ต้นเฉาก๊วยออกมาดำๆที่เรากินกัน นี่นะครับ อ่านี่นะครับต้นเฉาก๊วย เสียดายเนาะผมเข้าไปในเข้าไปในโรงงานเปิ้ลบ่ได้เนาะ อ่ากะ นี่คือนะครับสถานที่ผลิตเฉาก๊วยชากังราวที่เรากินกินกันนะครับ <laughs> จัดเป็นสัดเป็นส่วนวันนี้โรงงานไม่น่าจะปิดนะครับแต่ว่าเปิดเปิดขายทั้งวันเนาะ โอเค นี่นะครับ อ่ะเสร็จซื้อเสร็จเรียบร้อย <laughs> นี่ครับถ้าถ้าจะมาซื้อเนี่ยก็มาที่นี่เลย นี่
คือของแม่ของมีกินถุง
นี่ครับ
เป็นได้ป่ะ
หนูซื้อมาแล้ว
นี่
อันนั้นซื้อเนี่ยไปไหน
ของหนูเอาไปที่ทำงานของพี่กบแล้วก็ที่บ้าน
เอาปอ
อ๋ออันนี้ซื้อให้เปิด
อันนี้ซื้อเปิดอันนี้เหลือกว่าเดี๋ยวถามกันหน่อย ของมีกินของ
แม่หนูมีตั้งสิบสองถุงอะ เออ
เอาไป
นั่นน่ะปอปอเอาไปให้นะปอ
ปะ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 
จะกี่ตอนแรกสิบ
เดี๋ยวใครว่าไม่ซื้อฝากเขา
แม่ถ้าเขาถามบอกเขาไปเที่ยวไม่ได้ซื้อของฝาก
อันนี้ก็คือของคนเฮา
เนี่ยครับเนี่ยพาปู่ป้าน้าอามาซื้อเฉาก๊วยไปฝากคนที่บ้าน ซื้อคือซื้อให้คนหนึ่งก็อีกคนหนึ่ง
ไปไปจะเจอ
นะครับกันเนี่ยครับ ใครผ่านมากำแพงเพชรก็มาแวะซื้อนะครับนี่โรงงานไปอยู่นี่เนาะ